ไปเราจะ ยายกานจะพาไปดูความน่ารักของน้องๆนะคะ วันนี้ใส่ ชุดนักเรียนนะคะ เตรียมตัวเปิดเทอมนะคะ ไปเราไปดูกันนะคะ พากันไปดูน่ารักทุกคนเลยนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ยายกานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกกำลังใจ